ซึ่ง 3 เรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เกี่ยวกับภาคต่อที่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็จะมีเรื่องของ One Punch Man ซีซั่น2 แล้วก็ The Promised Neverland ซีซั่น2 แล้วก็ High School DxD ซีซั่นที่ 4 นะครับ ก็มันก็แล้วแต่เรื่องนะ ไม่ใช่ว่า เรื่องนี้ไม่ดีเพราะว่า คือบางเรื่องอ่ะอาจจะไม่ดีเพราะเนื้อเรื่อง แต่บางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ดีเพราะเรื่องภาพเรื่องอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแยกไปทีละเรื่องทีละเรื่องกันนะครับ
ニャンパス。
มา dxd ตอนที่ออกมาก็ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วใช่ไหม ประมาณ2018
แต่ห่างจากภาคแรกนานอยู่นะ ถ้าจำปีไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะประมาณ 4-5 ปี 6-7 ปี โดยประมาณนะครับ ก็ สำหรับ dxd ในภาคที่ 1 2 3 เนี่ย มันเป็นสตูดิโอเดียวกันคือสตูดิโอ TNK นะครับ ก็ ดีมาก เรียกได้ว่า มันเป็นอนิเมะแนวฮาเลมอีกเรื่องนึงที่แบบ มันสมกับคำว่าแนวฮาเลมแบบ ไอ้นี่ดีอ่ะ มันแบบภาพมันสวย เนื้อเรื่องแม่งก็ ดีดีทุกอย่างอ่ะ ดีแบบดีมากอ่ะ จนมันเหมือนประมาณแบบระยะเวลาแม่งห่างหายไปนาน แล้วก็ กลับมาทำใหม่ กลับมาทำเป็นภาคต่อ ซึ่งภาคต่อก็เปลี่ยนมือคนทำ เปลี่ยนสตูดิโอที่ทำจาก TNK ก็กลายเป็นสตูดิโอ Passion ไปนะครับ ซึ่งสตูดิโอ Passion เดี๋ยวกูเขียนซีซั่น2 insert ผิด
ぽい。
แต่เอาเป็นว่า ภาคที่ 4 อ่ะ มันเป็นภาคที่ ผมกับเพื่อนเนี่ยลงความเห็นว่ามันเป็นภาคที่แบบมันไม่ได้เท่า3ภาคแรกเลยเว้ยคือแต่ว่าไอ้ส่วนของเนื้อเรื่องอ่ะเราพูดตรงๆว่าผมดูมาแค่ตอนแรกตอนเดียวเว้ยเพราะฉะนั้นไอ้ด้านเนื้อเรื่องอ่ะผมไม่แน่ใจแต่ว่าด้านคุณภาพของภาพอ่ะอันเนี้ยผมรู้สึกว่าภาพมันไม่ใช่เรื่องนี้เว้ย ถ้าถามว่าภาพมันสวยไหมสวย มันไม่ค่อยเผานะผมไม่เห็นมีใครบ่นเรื่องเผานะแต่ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ดูทั้งหมดไงแต่ผมดูมาตอนแรกมันก็ไม่เผานะ มันก็เป็นสตูดิโอดีๆสตูดิโอหนึ่งที่แบบทำเรื่องคีตัสมาทำเรื่องนั้นเรื่องนี้มาสวยทำบ้างสวยภาพดีแต่ว่า ทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไร character design อะ ตัวละครชื่อเดียวกันคนคนเดียวกันแต่ว่าพอเปลี่ยนคนทำปั๊บ จะเอ้ย เปลี่ยนดิ
ニャンパス。
เราคุ้นกับภาค1 2 3มาแล้วมันเป็นลายเส้นแบบเข้มๆเว้ยคือเราคุ้นกับแบบ ความเข้มอ่ะสวยเข้มของคุณลีอัสคุณอาเคนโนะ คือภาพมันจะดูเข้มแล้วมันจะดูสวยมากสำหรับพวกผมที่แบบดู1กับ2มา
ニャンパス。
คนไม่ซีเรียสกับเรื่องภาพผมก็ยินดีด้วยนะ คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้อะไรได้ ผมก็ดีใจด้วย แล้วมีความสุขไปกับมันก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองก็อย่างที่เห็น ผมก็ดูได้แค่ตอนแรกแล้วก็ไม่ได้ดูต่อเลย
คือที่จะมาพูดอ่ะไม่ได้จะมาพูดว่าอนิเมะเรื่องนี้ไม่ดีไม่ดีทุกอย่างนู่นนี่นั่นอันนี้มันเหมือนกับ เป็นความเห็นส่วนตัวกันมากกว่าคือก็ไม่ใช่แค่พวกผมหรอกที่ไม่ได้ชอบภาคนี้แค่สองคนอ่ะมันก็มีคนอื่นบ่นๆกันด้วยที่ผมเห็นใน Facebook ตอนที่เรื่องนี้ออกมา ก็แบบมีคนเอาภาพมาเปรียบเทียบภาค1 2 3กับภาค4อะไรเงี้ยเขาก็มีบางคนที่ไม่ชอบเหมือนกันแต่ ผมไม่รู้ว่าคนพวกนั้นเขาคิดยังไงกับภาคที่4บ้างนะแต่สำหรับพวกผมอ่ะคือผมไม่ได้ดูไงก็เลยอธิบายหรือว่าวิจารณ์ ด้านเนื้อเรื่องไม่ได้แต่ว่าถ้าด้านภาพอ่ะคือไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ถูกใจพวกผมละเพราะอย่างที่บอกว่าพวกผมมาชอบภาค1 2 3มากกว่าเพราะภาพมันโดนใจกว่า
เออ
อารมณ์
แล้วเราสองคนแบบมี character ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราชอบอะเรา waifu อะ <laughs> เรารักคนเนี้ย แล้วเราแบบเรารักเขาเพราะเขาหน้าตาประมาณนี้เว้ย คือผมอะชอบคุณอาเคโนะมาก คือแบบโอ้โหย คือจะหยอดให้ได้อะ <laughs> คนนี้คือคนนี้จะหยอดให้ได้อะ อีเซไม่เรียกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่กูจะหยอดของกูอะอะไรผมชอบแบบ character ผู้หญิงผมดำแล้วแบบอาร่าอาร่าแบบนี้มากเว้ย แล้วลายเส้นแบบมันต้องเป็นลายเส้นเดิมเว้ยพอเปลี่ยนลายเส้นปั๊บ ใครวะ <laughs> คุณอาเคโนะกูอยู่ไหน <laughs> คุณอาเคโนะกูอยู่ไหน
ニャンパス。
สรุปสั้นๆ dxd ซีซั่น 4 เสียแค่ภาพอย่างเดียวเนื้อเรื่องสนุกดี ถ้าทำภาพแบบเก่าอนิเมะคงขายดีกว่านี้ ผมก็คิดประมาณนั้นฮะแต่ว่าไอ้เรื่องยอดขายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขายดีหรือขายไม่ดีนะ
ぽい。
ถ้าถามในเรื่องของเรื่องนี้ผมชอบ แบบช่วงไหนสุดผมชอบภาคหนึ่งภาคสองสุดแล้ว มันดูแบบ มันดูครบมันดูครบองค์ประกอบของแบบอนิเมะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มต้นที่จะดูดี มันมีความมันอุ้ยตอนต่อสู้มันก็มันนะ มันด้วยความแบบ ภาพมันไม่ได้ไหลเลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบเรารู้สึกเราเชียร์อีเซอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ภาคแรกที่สู้กับไอ้ฟิ
กลับไป
เราเชียร์แบบสู้กับไอ้ฟินิกซ์เงี้ย <laughs> โคตรฮาเลย
คือถ้ากลับไปดูอ่ะคือถ้ากลับไปดูมันคงแบบ คือภาพมันก็คงไม่ได้แบบไหลลื่นอ่ะเหมือนกับอนิเมะต่อสู้สมัยนี้แบบ เอาเป็นว่ามันลื่นอ่ะแต่ว่า ด้วยอารมณ์แล้วก็ sound นะตอนนั้นอ่ะไอ้ที่มันบิ้วเราอ่ะ บุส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 ต่อย
เออ แล้วแม่ง
ตอนนั้นเอาน้ำมนต์มั้งบุสใส่น้ำมนต์
เออ แม่งฟินิกไอ้เหี้ยฟินิกนกอมตะไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้โห
แล้วก็ซัดอีฟินิกตุ้ม โดนน้ำมนต์ไปเป็นนกย่างเลยเฮีย
นก
ทำเป็นเล่น
<laughs> นกดูน้ำกรดไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยนกแพ้น้ำมนต์เนี่ยสัตว์นกฟินิกแพ้น้ำมนต์ <laughs> หาไอ้เหี้ยแดกมันไม่ได้หามันแบบเฮ้ยแดกกูต้องการพลังเนี้ยกูต้องการมากกว่านี้เว้ยกูปกป้องประธานไม่ได้ ได้นะกูให้มึงได้แต่มึงเสียแขนให้กูข้างนึง
ต้องเสียแขนนะ
เออ
เออเออ
ぽい。
สมัยก่อนที่เราแบบเออเราดูพวกอนิเมะแนวฮาเร็มด้วยแบบ
กันเยอะ
อะไรพวกนี้ด้วยแบบเออมันดู ได้เออสนุกสนุกดีแต่อย่างที่บอกภาคสี่มัน อ่า ครับตามนั้น
にゃんぱす。
ภาคหนึ่งกับสองอ่ะคือภาคที่สนุกที่สุดยิ่งภาคสองยิ่งสนุก ไอตอนสระน้ำ ชุลมุนวุ่นวายกันเหลือเกิน
โอ้โหภาคสองตอนที่เจ็ดนี้อะตอนสองตอนที่เจ็ดแม่ง
อันนั้นเลยภาคสอง เออจำได้แม่นจำได้แม่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งแบบแม่งชุลมุนมากอะคือแบบไอ้คนนี้ก็จะเอาคนนั้นก็จะเอาไอ้เหี้ยคนนี้
เออ
<laughs> แล้วกูเพิ่งชอบ
กูขำคุณ
เออคือชื่ออะไรวะ
กูขำคุณเขาชื่ออะไรนะคุณหัวน้ำเงิน
หัวน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
แล้วก็มีไฮไลท์เขียวๆอ่ะ รู้สึกว่าจะชื่อเซโนเวีย
เออเออคือแบบคนอื่นโอ้แย่งกันแทบตายอยู่ข้างนอกไอ้คนที่จับลากกูมานี่มึงเข้ามาในห้องมาทำลูกกันอีเซ
ใช่ไหม ไม่ได้กูไม่ได้มั่วใช่ไหม เออแล้วมีแล้วพกถุงยางมาคือแบบ
เออ
แหม
กูพร้อมอ่ะ <laughs> กูพร้อมอ่ะ
โอ้ของเยอะเหลือเกินเจ๊ หลายสีด้วย
<laughs> กูพร้อมอ่ะ <laughs> ถ้าจังหวะนั้นไม่มีใครมาห้ามก็คือไปแล้วอ่ะ
เป็นสิบสิบอ่ะ เออโคตรพร้อมอะ โคตร safe อ่ะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
เฮ้ยเชื่อไหมคนอื่นอ่ะ ถ้าแบบถ้าจังหวะนั้นอ่ะ ถ้าจังหวะนั้นแล้วนะไม่มีใครใช้หรอกแต่เจ๊เขาเหมือน
เออ
save ตัวเองอ่ะ
เออแบบครั้งแรกกูขอลองก่อนกูขอทดลองก่อน
มีโคตรเยอะ
<laughs> กูขอทดลองสินค้าก่อนอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
เออเออ เอออะไรประมาณนั้นสนุกสนุก
ดีดี ดีดีก็ประมาณนี้แล้วกัน